เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้ฮะเราอยู่ในเกม Free Fire นะครับผมนี่ก็มาอยู่ในเกม Free Fire เล่นยังไงให้ชนะเหมือนเดิมครับ 4-4 ครับผมผมชอบมากโหมดนี้คือมันจบเร็วดีเล่นง่ายด้วยฮะไม่ต้องคิดอะไรมากยิงยิงไปแต่ตายก็จบนะ <laughs> ฆ่าได้ก็ชนะแค่นั้นเองครับอ่ะเดี๋ยวขอซื้อเห็ดสักหนึ่งอันโอเคปุ๊บไปเตรียมพร้อมบวกบวกบวกฮะ มาดูกันว่าเล่นยังไงให้ชนะของเราเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนี่ ซึ่ง Free Fire เนี่ยผมก็เริ่มหัดเล่นแล้วล่ะช่วงนี้เพราะว่าเกมมดมัน ไม่รู้ดิอยู่ๆมันก็ไม่รู้จะเล่นอะไรมันดีอะเกมมด เฮ้ย โหไกลไป ไกลไป เฮ้ยมาแล้วอ่ะ เอ้า หนึ่งหัว เก็บก่อนเลย ฝั่งนี้มี อุ้ย ผมยังตั้งโล่ตั้งอะไรไม่ค่อยเป็นเลยนะคือผมมีแต่วิ่งยิงอย่างเดียวอ่ะผม แบบ step ตั้งโล่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ สองหัว ไหนอีกหนึ่งอ่ะอีกหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นแน่เลย ตามล่ามัน อีกหนึ่งหัวนะ เฮ้ย เออสามหัวเป็นไงสุดยอดปะล่ะ นี่ฮะ MVP เลย นี่ผมชอบเล่นปืนนี้มากครับนี่ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ Desert กับคนอื่นถ้าเราฆ่าเขาได้นะว่าผมคิดว่าเขาน่าจะซื้ออยู่แล้วแหละ Desert นะ สามหัวแล้วครับเอาเรื่องเอาเรื่อง แต่ผมต้องไปฝึกแบบ step แบบตั้งโล่อะไรเงี้ยนะยังทำไม่เป็นเลยอ่ะแต่ยิงยิงยิงเริ่มจะเข้าใจการยิงมันนิดนึงละ นิดหน่อย นิดหน่อยนะจ๊ะ โอ้ย โหมันไกลไปครับ มันยิงไม่โดนอ่ะมันไกลไปอ่ะ เออ ต้องกำจัดมันก่อนครับเดี๋ยวเขาดึงกันฮะโอเคผมชาร์จไอ้นั่นเลยแล้วกัน มันอยู่ไหนวะ โอ้ยผมต้องไปดึงเพื่อนละ เพื่อนตายแล้วนี่หว่า ใครยิงอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ ผมยังไม่เจอใครที่จะให้เก็บ Desert เลยอะ เฮ้ยมันยิงอยู่แถวนี้นะเมื่อกี้ เวลายิงผมเห็นเขาเล่นกันแล้วแบบเขาต้องสับปืนด้วยอ่ะ ผมว่าน่าจะเกี่ยวแหละแต่ผมยัง ไม่ถนัดอ่ะในการสับปืนอ่ะเดี๋ยวผมต้องขอฝึกก่อน ผมก็ยังยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันอยู่ใต้นี้แน่เลย ไม่มีวะ มึงจะแอบไปไหนวะผมถามจริงนะถ้าเป็นผมผมออกมายิงตายๆก็จบไปเนาะเพราะว่ายังไงแบบ นั่นๆๆมาละ ใช่หรือเปล่าวะหรือผมตาฝาดวะ ยังไงสุดท้ายมันก็ต้องเจอกันอยู่ดีอะ เนาะเล่นแบบสู้ตอนวงใหญ่ๆแล้วแบบออกมา ยิงดีกว่าเผื่อได้เปรียบ เรียบร้อยฮะ โอเคเดี๋ยวผมซื้อปืนอีกหนึ่งกระบอกแล้วมาทำคู่กันทำคู่กันนี่จะแจ่มมากปืนนี้บอกเลย ทำคู่กันแล้ว ใช้เป็น Desert ดีไหม เดี๋ยวขอทำคู่ก่อนปึ๊บโอ้โหเงินไม่พอซื้ออะไรเลยฮะ งั้นซื้อเกาะมาก่อนแล้วกัน โอเคระเบิดหนึ่งลูกไป ปืนนี้ก็ได้ครับปืนนี้ก็เล่นได้อยู่นะขอแค่โดนหัวเอาง่าย แต่ว่าคิดว่า Desert มันน่าจะคมกว่าหรือเปล่าไม่รู้ป่ะ ผมก็มั่วไปงั้นแหละ วิ เฮ้ย ไม่โดน เอาแล้วผมยังไม่กดกระโดดเลยนะเมื่อกี้เหมือน โอ้โหเพื่อนผมเก็บไป 2-3 ตัวเลย เอาแล้วเอาแล้ว เขาตายไปเยอะแล้วฮะเราต้องชาร์จครับอย่างนี้ บอกเลยเล่นอย่างเงี้ยชนะง่ายเพราะว่าแบบ เล่นเป็นทีมอะ โอ้ยเกมนี้ผมไม่ได้เลยอะไม่เป็นไรครับแบ่งกันกับเพื่อน ให้เพื่อนฆ่ามั่งอะไรมั่ง อยู่ไหนอีกอะ มึงยิงใครอะ เฮ้ย อีกตัวหนึ่งนี่ฮะจะสังเกตได้ว่าทีมเขาเนี่ยเล่นไม่ค่อยจะเป็นทีมเลยนะก็เลยสู้เราไม่ค่อยจะได้ ส่วนทีมเราเล่นค่อนข้างที่จะเป็นทีมเวิร์กอะก็เลยแบบ สู้เขาได้สบายๆเนี่ยมันต้องเล่นเป็นทีมอย่างเงี้ยต้องช่วยเหลือกัน โอเคผมจะได้ Desert แล้ว เอา Desert เลยนี่ผมว่า Desert อะแต่มัน Desert มันจะไม่ค่อยแม่นนะสำหรับผมนะความคิดนะ ความคิดผมเองนะ ผมคิดว่ายิงมันจะไม่ค่อยแม่นแบบแต่ถ้ามันโดนอะ มันโดนอะมันชัวร์กว่า ไป มาแต่ยังไงเราก็เชื่อมัน Desert เพราะว่าไม่รู้ดิ ผมคิดว่าอะถ้ามันโดนหัวยังไงมันก็ตายอยู่แล้ว ถ้ามีคนวิ่งมาผังนี้เราโดนแน่อุ๊ยอุ๊ย ไหนวะ อ้าวโดนหนึ่ง ไอ้นี่โดนเรายิงประจำเลยครับ ไม่รู้เป็นไรของเขา สอง เว้ยไม่ได้แบบยิงหัวโหดๆเลยเกมเนี้ยไม่เป็นไรครับ อีกสองคนไหนวะ อีกสองคนไหนวะ เฮ้ย งัดหัวดีไหม เอ้า <laughs> ไม่โดนหัวแต่ว่าได้อยู่ฮะโอเคชนะครับโอ้โหเกมนี้คือสุดยอดมากเลย โบยา ยังไง ดูว่าเราฆ่าไปกี่ตัว เอ้ย ไดมอนด์เอ้ยโก2ขีดแล้ว มันเท่าไหร่มาถึงจะเลื่อน ไม่รู้เหมือนกันอะ ฆ่า9ตัวเองเหรอโอ้โหน้อยไปอ่ะต้อง10นะคราวหน้าเราจะพยายามทำให้ได้สัก10ตัวให้ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย เดี๋ยวดูแต้มก่อน ฮันนะไม่ตายสักตัวกดไลค์กดไลค์ไม่กดเว้ย ไปแล้ว